ห้องนอนที่ดีที่จัดถูกต้องช่วยส่งเสริมชีวิตมีแต่รวย เพิ่มพูนโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเข้าบ้าน ร่มเย็นมีความสุข เพราะห้องนอนคือห้องที่มีความสำคัญ ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัย อยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตร่ำรวย เกิดโชคลาภและประสบความสำเร็จได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามความเชื่อในการจัดห้องนอนให้ถูกต้องและเกิดผลดีต่อผู้อยู่อาศัยในบ้านได้แล้วนั้น ยังมีข้อจำกัดและมีข้อห้ามที่ต้องระวังไม่ควรทำในห้องนอน เป็นความรู้ดีๆ มีประโยชน์กับทุกท่านนำมาฝากกันค่ะ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เตียงไม่ควรอยู่ใต้แนวคาน เตียงนอนไม่ควรอยู่ใต้ขื่อหรือคาน หลีกเลี่ยงการวางเตียงไว้ใต้คาน การนอนใต้ขื่อหรือคาน จะทำให้ผู้นอนรู้สึกอึดอัด เหมือนโดนถูกกดทับ กดดันในขณะนอนหลับ เพราะคานเปรียบเสมือนพลังงานที่จะกดทับผู้นอนอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เกิดความกดดัน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ อาจส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะเหมือนมีอะไรมากดทับ อาจส่งผลให้ล้มป่วยได้ง่าย ฉะนั้นอย่านอนภายใต้แนวคาน หรือขื่อที่โผล่ยื่นออกมา หรือแนวเหลี่ยมมุมของเสา ที่เล็งพุ่งตรงมายังที่นอน เพราะจะได้รับพลังงานที่ไม่ดีจากเหลี่ยมของคานอยู่เสมอ เป็นความเชื่อว่าจะทำให้การงานเกิดความผิดพลาด เป็นปรปักษ์กับเจ้านาย และจะเป็นโรคปวดศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุ วิธีแก้ หากเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรทำฝ้าเพดานปิดกั้นแทน เพื่อลบเหลี่ยมของคานออกไปนั่นเอง สอง หลีกเลี่ยงการจัดวางเตียงนอนไว้ใต้บันได ถือว่าการวางเตียงนอนไว้ใต้บันได จะส่งผลกระทบเช่นเดียวกันกับการวางไว้ใต้คาน อีกทั้งยังส่งผลการรบกวน เมื่อมีผู้อื่นเดินผ่านบันได อาจส่งผลให้ผู้นอนพักอาศัย พักผ่อนได้อย่างไม่สนิท ทั้งอาจทำให้ก่อเกิดฝุ่นล่วงหล่นกระจายอีกด้วย ทำให้ผู้นอนอยู่อาศัย สุขภาพไม่แข็งแรง เกิดอาการภูมิแพ้ได้โดยง่าย เชื่อว่าจะทำให้โชคลาภลดน้อยถดถอยลง สาม หลีกเลี่ยงการวางเตียงนอนตรงกับประตูห้องน้ำ การนอนติดกับห้องน้ำหรือห้องสุขา ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดี เพราะเนื่องจากห้องน้ำห้องสุขาเป็นที่ขับถ่ายของเสีย มีสิ่งปฏิกูลซึ่งเป็นแหล่งพลังงานลบ อีกทั้งยังห้องน้ำห้องสุขา มีความชื้น จึงส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายได้ จะทำให้มีสุขภาพไม่ดี เจ็บป่วย และยังทำให้ประสบแต่ปัญหายุ่งยากอย่างรุนแรงเป็นประจำในธุรกิจการทำงาน หากประตูห้องน้ำอยู่ตรงกับหัวเตียงนอน จะทำให้ความชื้นส่งผลกระทบเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย เมื่อร่างกายสัมผัสความชื้น จะก่อให้เกิดความเจ็บป่วยไม่สบาย ทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง มีความเชื่อว่าจะทำให้โชคลาภสูญหาย เพราะโชคลาภผ่านเข้ามาทางประตู และผ่านเลยออกไปโดยเร็วทางท่อระบายของห้องน้ำ ฉะนั้นหากเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรหันปลายเตียงเข้าหาห้องน้ำห้องสุขาแทนก็ได้ค่ะ และเตียงนอนที่ดีควรตั้งอยู่ไกลจากประตูห้องนอนให้มากที่สุด จึงจะช่วยให้มีโชคลาภและความร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ สี่ เตียงนอนไม่ควรตรงกับประตูทางเข้าของห้องนอน คือไม่ควรวางเตียง เวลาเปิดประตูมาแล้วเจอเตียงนอนทันที เพราะประตูทางเข้าของห้องนอน เปรียบเสมือนประตูทางเข้าของโชคลาภ จึงห้ามวางหัวเตียง ตรงกับประตูทางเข้า จะส่งผลกระทบเชิงลบกับชีวิตประจำวัน มีอุปสรรคและเจ็บป่วยง่าย เพราะความเชื่อที่ว่าเมื่อเปิดประตู พลังทั้งหมดโดยเฉพาะพลังที่ไม่ดีจะเข้ามายังเตียงนอนโดยตรงได้ และหมายถึงบุคคลภายนอกหรือสิ่งอันตราย หากเปิดเข้ามาในห้อง ก็จะสามารถเจอผู้ที่นอนบนเตียง ได้โดยตรงนั่นเอง วิธีแก้ หากย้ายไม่ได้ ควรหาฉากหรือสิ่งของมาวางกั้นไว้ แนะนำให้หาเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรง หรือม่านมากั้นไว้ ก็สามารถช่วยได้ โดยหลักจิตวิทยาบอกไว้ว่า จะช่วยทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าอีกด้วย ห้า ห้ามวางหัวเตียง อยู่ที่ตรงใต้หน้าต่าง เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยจะส่งผลโดยตรงกับผู้ที่นอน ทำให้มีแต่เรื่องโศกเศร้า และมีความอ่อนแอได้ วิธีแก้ หากไม่สามารถย้ายเตียงได้ ก็ใช้ปิดม่าน หรือควรปิดหน้าต่างเมื่อถึงเวลานอน ควรปิดม่าน โดยเฉพาะเวลาเข้านอน เพราะฮวงจุ้ยเชื่อว่าโชคลาภจะหลุดลอยออกไปทางหน้าต่าง และยังทำให้การนอนหลับไม่ได้ดี หลับได้ไม่สนิทอีกด้วย หก หัวเตียง ควรชิดติดกับผนังกำแพง ควรวางหัวเตียงชิดติดผนังด้านใดด้านหนึ่งของห้องนอน ซึ่งไม่ควรเดินวนรอบเตียงนอนได้ โดยหัวเตียงที่ชิดติดกับผนังกำแพง หรือผนังที่มีลักษณะปิดทึบ จะช่วยเสริมความมั่นคง แข็งแรงให้แก่เจ้าของบ้าน เพราะผนังกำแพงยังช่วยกักเก็บพลังงานดีๆ ที่จะได้รับจึงได้รับพลังงานที่ดีอยู่เสมอ แถมยังช่วยลดการสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคได้อีกด้วย เจ็ด ห้ามติดกระจกไว้ปลายเตียงนอน ไม่ควรวางกระจกไว้ปลายเตียง เนื่องจากกระจกถือเป็นสิ่งที่มีพลังค่อนข้างมาก จึงส่งผลกระทบต่อการนอน เช่น ทำให้นอนไม่หลับ จิตใจหดหู่ จิตใจอ่อนแอ ฉะนั้นอย่าวางกระจกส่องเตียงนอน ถือว่ากระจกเป็นของหลอกลวง จึงมีผลมากกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรา เพราะกระจกคือตัวสะท้อนพลังงานไม่ดีให้ออกไป หากเราตั้งกระจกไว้ปลายเตียง จะทำให้พลังงานไม่ดีไหลเข้ามาสู่ตัวเราแทน ทำให้มักฝันร้าย อีกทั้งเมื่อมีแสงแดดส่องจากหน้าต่าง ส่องสะท้อนเข้ามาจะแยงตา ทำให้รบกวนการนอนอีกด้วย และเชื่อว่ายังทำให้เกิดปัญหามือที่สามในชีวิตคู่อีกด้วย วิธีแก้ หากเป็นกระจกที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ก็ควรย้ายไปยังตำแหน่งอื่นๆ หรือถ้าไม่ได้ ก็ให้นำผ้ามาคลุมกระจกไว้ ก็ได้นั่นเองค่ะ แปด ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง ที่นอนที่อยู่สูงกว่าพื้นห้อง จะช่วยให้พลังงานที่ดีไหลเวียนผ่านเตียงนอน และยังช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ทำให้ผู้นอนหายใจคล่อง การนอนกับพื้นจะทำให้ได้รับออกซิเจนน้อยลงกว่าปกติ จึงหายใจไม่สะดวก เวลาตื่นนอนขึ้นมา จึงรู้สึกไม่ค่อยสดชื่น และห้องนอนควรอยู่ชั้นบนของบ้าน โดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าของบ้านควรนอนชั้นบนของบ้าน จึงจะมีโชคลาภและส่งเสริมความร่ำรวย เพิ่มมากยิ่งขึ้น กว่าการนอนชั้นล่าง นั่นเอง เก้า ห้ามหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตก ควรหลีกเลี่ยงการตั้งหัวเตียงนอนหันไปทิศตะวันตก ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณ ทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตาย เป็นทิศแห่งความโชคร้าย จึงส่งผลในเรื่องสุขภาพและการพักผ่อน ทำให้ผู้นอน นอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สบายได้ เชื่อกันว่า ทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตาย อาจทำให้ถูกผีอำ ผีหลอกได้ง่ายๆ ผีหลอกได้ง่ายอีกด้วย วิธีแก้ควรหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ หรือทิศตะวันออกจะดีมากกว่า ดีที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตาม การวางตำแหน่งเตียงนอนให้ถูกต้อง มีความสำคัญกับสุขภาพร่างกายได้จริงอยู่แล้ว ทั้งสุขภาพกายและจิตใจ แข็งแรงสมบูรณ์ ที่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะการพักผ่อนที่ดี ย่อมส่งผลให้มีการใช้ชีวิตที่ดี จึงช่วยส่งผลให้ประสบความสำเร็จในชีวิตตามมาได้นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อท่านทราบแล้ว จึงขอเชิญนำไปปรับใช้กันดูนะคะ หากสิ่งใดที่ยังไม่ถูกต้อง เมื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้ว ชีวิตของท่านในบางเรื่องก็อาจจะดีขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ